กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ก็มาพบกับ johnny x ครับผมวันนี้ทุกคน โอ้ยลูกตะลิงปิงกินได้แล้วมั้งเนี่ยดูดิ
ได้แล้ว
โอ้โห
กินพริกเกลือ
ลองกินดูไหม
อ่ะเปรี้ยวแป๊ด
<laughs> ลองเอามาชิมดูโอ้โหลูกอย่างใหญ่เลยอะ โอ้โหทุกคน นี่ครับทุกคนนี่ก็คือตะลิงปิงนะที่เราเพิ่งเด็ดกันมาเมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่ามันจะหวานสักขนาดไหน ของแท้ ของแท้มีที่นี่ที่เดียวทุกคนระวังน้ำลายไหลด้วยนะ อือ โอ้โห หวานชื่นใจอะครับ ก็หวานเลย ผมว่าที่ถ้าเกิดทุกคนดูอยู่ดีผมว่าเอากำลังเข็ดฝันอยู่นะ หวานจัดทุกคน หวานยันขมอ่ะ โอ้ หวาน หวาน ได้กินแล้วนะตะลิงปิงหนึ่งต้น อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ขนุน
ต้นขนุนนะกำลังโตอันนี้ รถสวนนะ สวนหลังบ้าน โอ้ อันนี้แบบเดินมาดูแบบชิวๆนะแบบ อันนี้มะพร้าวอะไรเนี่ย
มะม่วง
<laughs> มึงง่วงอะไร
ครับผม
<laughs> ต้นมะม่วงอะไร
มะม่วง
มะม่วงแก้ว อันนี้คือต้นมะม่วงแก้วนะทุกคน โอ้ เดี๋ยวเราผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูสวนนี้นะ เห็นเปล่า คือลูกมันยังไม่มีนะทุกคน แต่มันก็เริ่มขึ้นกันแล้วล่ะเพราะว่าเรารดน้ำบ่อยเนาะ มะนาวมะนาว มะนาวมะนาวมะนาวเฮ้เฮ้ นี่ดูดิ มีการล่วงมาแล้วนะ มะนาวนะเนี่ย ใครสนใจนะผมซื้อต่อได้นะมะนาว ขายมะนาวนะ เอ๊ะเจ้าเหมียวมันมานี่ทำไมเนี่ยฮะ เจ้าเหมียวน้อย แกมาอยู่นี่เหรอ ในสวนมะนาวของฉัน ว่าไงเจ้าเหมียว มันลุกขึ้นเดินผ่านผมมา เฮ้ยยังไงฮะ เดินมายังไงฮะฮ่าฮ่า หนีเหรอ กินตะลิงปิงไหมฮะเจ้าเหมียวน้อย เนี่ยหลบฟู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  ฟู ฟูฟู ฟู มาแล้ว ทุกคนครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่สวนมะนาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้นะครับผมเห็นไหม นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูมะนาวที่แบบว่าไร้เม็ดนะครับผมไร้เม็ดนะครับผมมะนาวนี้ ลูกอย่างใหญ่เลยทุกคน เจ้าแมวน้อย เจ้าแมวน้อย อันนี้ก็คือแบบว่าสัตว์เลี้ยงนะ อันนี้ก็คือมันจะมาเฝ้าสวนมะนาวผมไว้นะดูดิตามันโตเลย <laughs> มันไม่ขยับตาเลยเว้ยมันไม่กระพริบตาเลยเหรอครับเจ้าแมวน้อยฮะ นี่ โอ้โหดวงตาแกทั้งหมดเงียบมากเลยนะเจ้าแมวน้อยเอ้ย แกจะเฝ้าสวนมะนาวนี้ เอาไว้ยามค่ำคืน หนีผมไปแล้วครับ ไป นี่ครับผมสวนมะนาวนะครับผมอันนี้ก็คือมะนาวที่แบบไร้เม็ดนะครับผม แต่ไม่ไร้เปลือกนะทุกคน ไร้เม็ดแต่ไม่ไร้เปลือกนะจ๊ะ นี่ครับผมอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆผมนั่นเองนี่ครับ มะนาวไร้เม็ด นะจ๊ะ แล้วก็ <coughs> คือมันมากวนผมเนี้ยผมก็เลยต้องจับมันมาเล่นซะหน่อย โอเคทุกคน นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอะไรอีกที่หนึ่งคือนอกจากผมเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา ผมยังเลี้ยงกระรอกขาวไว้ด้วยทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับผมเตรียมตัวดูกันได้เลยกระรอกขาวผม นี่ กระรอกขาว มันเพิ่งเห็นกล้องเป็นครั้งแรกนะทุกคน ทุกคนอาจว่าเฮ้ย พี่ครับ แล้วปล่อยมันออกมันจะโกงได้ไหม ผมกล้าพูดได้เลยว่ามันปล่อยได้นะแต่ เราเลี้ยงหมาไว้ไงเดี๋ยวหมามันกัดนะ แล้วเราจะไปแบบว่าวิ่งจับกระรอกอย่างเงี้ย กระรอกมันปีนต้นไม้ได้แต่เราปีนไม่ได้แล้วกระรอกมันไวมากนะผมก็เลยแบบว่า ปล่อยมันเอาไว้อย่างนี้ก่อนดีกว่าแล้ว กระรอกขาว เอาให้มันกินดิ โอ้โหตะลิงปิง ตะลิงปิงมาแล้วดูดิกระรอกมันกินจะเป็นยังไง ปั๊บขอให้ <laughs> เฮ้ยมันชอบกินตะลิงปิงแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ชอบกินเปรี้ยวจัด ดูดิดีดดีดกระรอกมันดีดดูดิ <laughs> ดีดดีดกินตะลิงปิงดีดเลย เฮ้ยมากินอีกแล้ว สนใจตะลิงปิงไหม <laughs> ดีดดีด เปรี้ยวจัด กระลอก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  กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกระลอกกระลอกกระลอก ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เก็บมะนาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็คือแบบมะนาวมันร่วงลงมานะทุกคนเราก็เก็บดูเลยเห็นไหม ได้เยอะมากอะ มะนาวนี่คือเก็บได้เยอะมากนะ มันเริ่มขึ้นมาแล้วนะทุกคนนี่แล้วก็รดน้ำกันแบบเกือบทุกวันนะทุกคน ดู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 สิครับ ดูสิเห็นไหม น้ำเราลดกันหมดนะนี่ ตรงนั้นก็แบบเต็มไปแล้วอ่ะ นี่ที่ตรงนี้ เห็นปะน้ำนี่คือแบบว่าน้ำทั้งนั้นเลยแล้วเนี่ย ดูนี่สิ เขาต่อสายขึ้นไป นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะว่าวิธีการต่อสายอย่างนี้มันจะไปอีกต้นหนึ่งได้ยังไงนะครับผม เอามาดูใกล้ๆกันก่อนนะเหมือนทุกคนจะเห็นกันแล้วใช่ไหมว่า เราไม่ต้องเดินไปนะครับผมแค่ต่อสายอย่างนี้นะครับผมมันก็จะไปอีกต้นหนึ่งนะครับผม ผมจะลองซูมไปดูนะทุกคน นี่มันจะไปต้นนี้นะ นี่เห็นไหม เหมือนอันนี้แบบเป็นที่ทอดต่อนะ แล้วก็คนนี้นะ นี่ ปั๊บ
คนสวย
คนสวยนะนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ยิ้มหน่อย คนสวยยิ้มหน่อย โอ้ย คนสวย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ไม่ยิ้มนะเล่นตัวนะคนสวยเล่นตัวนะ เดี๋ยวนี้เล่นตัวนะ ต้นอะไรเนี่ย
ไอ้หนุ่ม
น้อยโหน่งนะครับผม เป็นญาติกับน้อยหน่านะแต่ไม่ใช่น้อยหน่านะมันเป็นน้อยโหน่ง นี่น้อยโหน่งเว้ยเริ่มมีลูกแล้วนะเราเห็นลูกกันแล้วนะน่ะ เห็นไหมทุกคน เห็นลูกน้อยโหน่งแล้วนี่ณขณะตอนที่ผมนอนเปอยู่ทุกคนเห็นอะไรไหมมันเป็นผีเสื้อเว้ย มันคือผมแต่งชื่อมันน่าจะเป็นสีผีเสื้องวงช้างนะทุกคน ดูดิผีเสื้ออะไรมีงวงด้วยเห็นปะ เราจะไม่ไปกวนมันนะปล่อยให้มันอยู่ไกลๆห่างๆเราเนี่ย ผีเสื้องวงช้างถ้าเกิดใครไม่เคยเจอนะผมนี่ไง เราไปดูใกล้ๆกันหน่อย ปึ๊บนี่ โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับ